สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับ พบกับเราสองคนเหมือนเดิมครับ ทางช่อง สิบเอ็ด เอช ดี ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นด้วยโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
รอมีแต่คนรอนะเรื่องนี้
คือตอนนี้ <laughs> ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ มีการกำหนดไทม์ไลน์
อ๋อ
กำหนดแผนงาน โดยสรุปคือภายในปีนี้
ครับ
เงินถึงมือประชาชนแน่นอนสำหรับเงินดิจิทัล
อืม
หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับท่านนายกเศรษฐาก็ยืนยันว่าในวันที่ สิบ เมษายนนี้
อือฮึ
จะมีการประชุมคณะกรรมการเงินดิจิทัลชุดใหญ่
อืม
และจะสรุปรายละเอียดทั้งหมด
ครับ
นะครับกฎกติกาขั้นตอนแหล่งที่มาของเงินที่จะใช้
อืม
นะครับเมื่อคณะกรรมการชุดใหญ่สรุปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็จะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีภายในเดือนเมษายนนี้
อืม
นะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการประสานงาน
ครับ
ในเรื่องของขั้นตอนข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับเมื่อเข้าครม.ภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ
อืม ครับ
ครม.ผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะไปสู่ขั้นตอนการเปิดลงทะเบียนนะครับซึ่งจะเปิดลงทะเบียนช่วงไตรมาสที่สามของปีก็คือ
อืม ครับ
กรกฎาสิงหากันยาเนี่ยช่วงนี้เราก็ไปลงทะเบียนกัน
อืม อืม
ทั้งประชาชนและร้านค้า
ครับ
นะครับจากนั้นเนี่ยก็จะมีการโอนเงินให้กับประชาชนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในช่วงไตรมาสที่สี่ของปี
อืม
ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวา
ครับ
ช่วงนี้แหละเงินก็จะโอนมาถึงเราและก็ได้เริ่มใช้สิทธิ์เงินที่ท่าน
อืม
หนึ่งหมื่น บาทกันนะครับก็เดี๋ยวณตอนนี้คือรอความชัดเจนทั้งหมด
ครับ
สิบ เมษายนนี้
อา
นะครับจากนั้นก็เตรียมความพร้อมและย้ำอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนหรือดำเนินการใดๆ
ครับ
ในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับคือช่วงนี้เงินที่ท่าน หนึ่งหมื่น บาทก็ถูกพูดถึงอีกก็มาอีกแล้วมิจฉาชีพก็ส่งลิงก์ส่งข้อความทางสื่อต่างๆ
อืม ครับ
ให้ประชาชนไปลงทะเบียนหลอกลวงทั้งสิ้นนะครับตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไร
อืม ครับ
เดี๋ยวรอทางรัฐบาลเนี่ยเขาแถลงแจ้งรายละเอียดให้ทราบและก็จะกำหนดวันเวลาการลงทะเบียนที่ชัดเจน
อืม
ซึ่งจะเป็นช่วงประมาณเดือนกรกฎา
ครับ
สิงหากันยานะครับตอนนี้รออย่างเดียว
อืม ครับ
รอความชัดเจนนะครับและก็คือจริงๆเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเจอคนรู้จักหลายคนก็ชอบมาสอบถามนะ
มาถามนะ
ด้วยความที่เราเป็นสื่อของรัฐนะ
ใช่ๆ ครับ
สรุปจะได้ไหมอ่าจะได้เมื่อไหร่
อืม
อ่าตอนนี้คือพูดได้เรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
บอกว่าได้แน่และเงินจะได้ช่วง ตุลาพฤศจิกาหรือธันวา
ครับ
นะครับ ก็เตรียมความพร้อมกันสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ครับ ในเรื่องของอาชญากรรมไซเบอร์เนี่ยท่านนายกให้ความสำคัญมาก
โอ้โห
ในประเด็นนี้นะฮะเพราะ
เยอะนะ
ใช่เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราในชีวิตประจำวันเนี่ยเราค่อนข้างได้รับผลกระทบ
ครับ
สายเนี่ยสแปมหรือสายพวกนี้มีมาทุกวัน
คือทั้งโทรมา
อ่าส่งลิงก์
ทั้งไลน์
ใช่
ทั้งเฟซ
ข้อความ
ข้อความ เอส เอ็ม เอส
อ่า
คือมาโอ้โหสารพัด
ทุกรูปแบบ
จดหมายก็มีนะ คนรู้จักผมได้รับจดหมาย
ใช่ เป็นจดหมายเหรอ
แน่แบบคือมามาทุกแบบเลยมาทุกแบบ
โอ้โห เนี่ยครับซึ่งล่าสุดท่านนายกขีดเส้นใต้นะครับว่าภายใน สามสิบ วันครับต้องมีการจับตัวการใหญ่อาชญากรรมไซเบอร์ให้ได้ซึ่งท่านนายกครับก็ได้มีการตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายให้กับราชการตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบชสทนะครับตรงนี้ท่านนายกมี wording ที่ quote คำพูดเอาไว้
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับท่านนายกบอกว่า
อ่า
งานที่ตำรวจดูแลอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหวยออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์เว็บพนันแล้วก็
อืม อืม
fake news ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ครับกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่ท่านนายกไปมอบนโยบายเนี่ยนะครับไปตรวจเยี่ยมเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบให้พี่น้องประชาชนอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้รับความเป็นธรรมมีการคุ้มครองปัจจุบันเทคโนโลยีครับไปไกลมากแล้วก็พี่น้องประชาชนถูกมอมเมาถูกหลอกลวงต้มตุ๋นตรงนี้ก็เยอะครับซึ่งบางคนนั้นเก็บเงินมาทั้งชีวิตเนี่ยถูก
อืม
call center หลอกไปทั้งหมดเลยก็มีท่านนายกบอก
คือพวกพี่ๆที่เป็นข้าราชการเกษียณ
อืม ใช่
หลายคนคือเก็บเงินมา
ถูก
นะครับแล้วก็แก๊งหลอกลวงบางทีหลอกให้เอาเงินไปลงทุน
อืม อ่า
นี่แหละ
นี่แหละบางคนเก็บเงินเอาไว้รักษาคุณพ่อคุณแม่
ครับ
บางคนเก็บไว้ส่งให้ลูกเรียนเพื่ออนาคตที่ดี
นี่ ครับ
ซึ่งนายกท่านนายกบอกว่าตรงนี้มันไม่ใช่แค่เป็นปัญหา
อืม
ของการถูกหลอกลวงนะถ้ามองจริงๆมันเป็นปัญหาในเรื่องของความมั่นคงของประเทศด้วย
ครับ โอ้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
ท่านนายกมองมันเป็นในมุมนี้เลยนะแล้วท่านบอกว่าท่านจะไม่นิ่งเฉยนะครับแล้วก็จะขอให้ทางพี่น้องตำรวจนะครับตรงนี้ช่วยกันทำงาน
อืม
เอาให้เห็นผลเลยภายในสามสิบวันที่จะถึง
ครับ
นะครับผมแล้วก็บอกว่าท่านนายกเนี่ยไปเจอรัฐมนตรี อี ดี ครับเมื่อวันที่สองนะครับที่ผ่านมาท่านก็จะกำชับนะครับว่าอย่าโยนความผิดซึ่งกันและกันนะในประเด็นตรงนี้เราต้องช่วยกันจับมือกัน
อืม ครับ
ร่วมมือกันแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆครับแล้วก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยตระหนักนะครับว่าประชาชนเดือดร้อนมันคือเหตุผลที่เราเนี่ยต้องมาทำงานอยู่ตรงนี้โอ้โหท่านก็กระตุ้นไง
อืม ครับ
กระตุ้นให้กับเนี่ยทีมงานตำรวจนะฮะพี่น้องตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ให้ทำงานนะเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนไม่ให้คนผิดลอยนวลอยู่นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้อยู่อย่างมีความสุข
เจ้าหน้าที่ ครับ
ก็อยากให้เป็นเรื่องซีเรียสแล้วก็ต้องชัดเจนภายใน สามสิบ วันท่านนายกสั่งการไปเลย
คือนายกบอกว่า
อืม
ต้องจับตัวการใหญ่ให้ได้
ครับ
เพราะที่ผ่านมาจับได้บ่อยนะแต่บางครั้งมันสาวไปไม่ถึงตัวการใหญ่
อือฮึ
นะครับด้วยเขาก็มีวิธีการหลบเลี่ยงต่างๆนานานะครับทางนายกก็ฝากให้ทางพี่ๆตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่รวมพลังกัน
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับในการจับตัวการใหญ่ให้ได้
ครับ
นะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากการถูกหลอกลวงซึ่ง มีสารพัดรูปแบบ
ครับ
นะครับก็ด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วนะครับ
อืม
บางเรื่องมันก็เป็นประโยชน์กับเราแต่บางเรื่องก็ต้องระมัดระวัง
ครับ ถูก
นะครับก็ฝากกันไว้นะครับไปดูในเรื่องของการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการชั้นผู้น้อย
อา
นะครับหลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติก่อนหน้านี้
ครับ
ในการปรับอัตราเงินเดือนข้าราชการชั้นผู้น้อยนะครับ
อืม
จะเริ่มปรับเนี่ยสองรอบ
ครับ
นะครับรอบที่หนึ่งก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้
ครับ
และรอบที่สองก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีหน้า
อืม
ภายในสองปีเนี่ยก็จะปรับอัตราเงินเดือนข้าราชการชั้นผู้น้อยถ้าเป็นวุฒิปริญญาตรีก็ต้องไม่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
อืมครับ
ถ้าเป็นวุฒิปวชก็ไม่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ครับ
นะครับซึ่งล่าสุดนะครับคุณรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกรัฐบาลก็ออกมายืนยันความพร้อมนะครับซึ่งทางสำนักงานกพเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลข้าราชการพลเรือนเนี่ยก็วางระบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเงินก็จะเริ่มปรับขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ในรอบที่หนึ่งนะครับโดยมีเป้าหมายให้ผู้ที่ปฏิบัติงานในตำแหน่งที่ใช้คุณวุฒิระดับปริญญาตรีนะครับจะมีเงินเดือนไม่น้อยกว่า
อือฮึ ครับ อือฮึ
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ครับ
และวุฒิปวชมีเงินเดือนไม่น้อยกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทภายในระยะเวลาสองปีนะครับก็คือปกติข้าราชการเนี่ยเงินเดือนเนี่ยเขาจะขึ้นทุกคนอยู่แล้วเนี่ยปีนี้ก็คือสองรอบนะครับแต่ว่าในส่วนของผู้ที่ปตรีและยังไม่ถึง
อืม ครับ อา
หนึ่งหมื่นแปดพัน ปวชและยังไม่ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยก็จะมีรอบพิเศษ
ครับ
นะครับเพิ่มขึ้นมาเพื่อปรับฐานให้มีเงินเพียงพอสำหรับค่าครองชีพในปัจจุบัน
อืม อาใช่ก็ต้องเศรษฐกิจมัน นะ มันขยับไป มันก็ต้องปรับอย่างเงี้ยตามไปแหละ
ครับรวมถึงจะมีการปรับเงินเดือนชดเชยผู้ได้รับผลกระทบจำนวนสองครั้ง
อืม ครับ
ให้มีผลบังคับใช้พร้อมกับการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุในปีที่หนึ่งและปีที่สองนะครับโดยปรับเงินเดือนชดเชยในแต่ละปีให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายผู้เข้ารับราชการก่อนวันที่อัตราแรกบรรจุที่กำหนดใหม่มีผลใช้บังคับประมาณสิบปีนะครับอันนี้ก็ทั้งข้าราชการใหม่
อืม อืม ครับ
และข้าราชการที่อาจจะเพิ่งบรรจุมาปีสองปี
อา
และฐานเงินเดือนเนี่ยก็ยังไม่ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสำหรับวุฒิปตรีเนาะ
ครับ อือฮึ
ก็จะมีเขาจะมีสูตรในการปรับฐาน
ครับ
นะครับโดยสรุปก็คือภายในสองปีป
อืม
ตรีได้ หนึ่งหมื่นแปดพั แน่นอนสำหรับข้าราชการชั้นผู้น้อยนะครับก็ฝากกันไว้เป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญของรัฐบาลในการช่วยเหลือพี่น้องข้าราชการชั้นผู้น้อยทั่วประเทศนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับผม ในเรื่องของกฎหมาย Entertainment Complex นะฮะ
ครับ
ท่านนายกนะฮะ ก็ออกมาเขาบอกว่ามันต้องมีการผลักดันนะ คือมันทำได้แหละ
อืม
แต่มันต้องมีการใช้กฎหมายลงไปครอบนิดนึงเพื่อให้มันแบบมันไม่ได้เกินเลยไปอ่ะนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งในประเด็นนี้นะครับ ท่านนายกบอกว่าหลายภาคส่วนครับ ต้องมีการกำกับดูแลปราบปรามเศรษฐกิจสีเทาเพื่อความปลอดภัยและเหมาะสม แล้วก็เก็บภาษีได้อย่างถูกต้องนั่นเป็นประเด็นสำคัญเลย เพราะมันจะมีรายได้เข้าประเทศนะฮะเยอะนะครับ
เยอะ ครับ
แล้วก็สังคมก็ต้องยอมรับว่าจริงๆเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันก็มีอยู่
อืม
มันจะให้หายไปเลยไม่ได้
ครับ
แต่ทำยังไงให้มันอยู่ในระบบล่ะ
อ่า
อ่าเพื่อให้มันถูกต้อง
มีการควบคุมป้องกันเพื่อดูแลผลกระทบ
ใช่ อือฮึ เพราะว่าการจริงๆอ่ะอย่างเรื่องการใช้บริการก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
อายุในการใช้ หรือว่าคนที่มันอาจจะมีในเรื่องของอ่าการพนันที่ถูกกฎหมาย
อืม ครับ
อ่านะแต่ทีเนี้ยมันก็ต้องมีการจำกัดเพื่อให้มันแบบมันมีระบบระเบียบอ่ะ
เป็นมาตรฐาน
อ่าทั้งเรื่องของอาจจะมีลักษณะที่ว่าคนเข้าไปใช้บริการอาจจะต้องมีเงินเท่านั้นเท่านี้ถึงจะไปใช้ได้อย่างเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คือในหลายๆประเทศอ่ะเขาก็ทำกัน
อืม ครับ ใช่
แล้วก็ได้ได้ได้ผลค่อนข้างดี
อ่า
ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยท่านก็เป็นประธานของคณะกรรมาธิการเนี่ยที่จะพิจารณาในเรื่องของการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่า
อืม
Entertainment Complex เนี่ยท่านก็ได้มาเปิดเผยนะครับในเรื่องของผลสรุปการศึกษา
ครับ
แล้วก็แยกเป็นประเด็นนะครับคร่าวๆได้ประมาณ
อืม
ห้า ประเด็นหลักๆนะครับประเด็นแรกครับเขาบอกว่าถ้าจะทำแบบนี้จริงๆนะครับ Entertainment Complex เนี่ยต้องมีหน่วยงานควบคุมและกำกับดูแลโดยเฉพาะเลย
ครับ อืม อ่าอาจจะต้องตั้งใหม่ขึ้นมา
อ่า อาจจะตั้งหน่วยงานใหม่ขึ้นมา
หน่วยงานของรัฐนะอ่าดูแล
สักหน่วยงานหนึ่งอ่าซึ่งเป็นโครงสร้างหน่วยงานที่ภาครัฐเนี่ยต้องกำกับและดูแล
อืม
เน้นภาครัฐ
ครับแต่ก็อาจจะมีรูปแบบการบริหารจัดการแบบเอกชนเพื่อความคล่องตัว
อ่านะครับ ใช่ อาจจะเหมือนกองสลากอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่าอะไรทำนองนั้นอ่าใช่ใช่ใช่
อะไรประมาณนั้น อ่านะครับสองครับกำหนดรูปแบบโครงสร้างธุรกิจ ต้องให้ชัดเจนด้วยว่ามันจะเป็นธุรกิจประเภทไหนแบบไหนมีรูปแบบมีโครงสร้างอย่างไร
ครับ
นะฮะสามครับตั้งภาษีสำหรับคาสิโนโดยเฉพาะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญ
โอ้อันนี้สำคัญอันเนี้ยรายได้มันจะเข้าแผ่นดินเข้าประเทศ
ใช่ แล้วตรงนี้จะเป็นการจัดเก็บภาษีแล้วก็รายได้ที่ชัดเจนจากสถานบันเทิงในลักษณะแบบนี้
ครับ
นะครับผมแล้วก็สี่ครับสร้างมาตรฐานการพนันอย่างมีความรับผิดชอบเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
นะครับเพราะติดการพนันเนี่ย
ครับ
แล้วแบบบางคนหาเงินมาอย่างที่บอกเอามาพนันพนันหมดในปัจจุบันนะ
อืม
มันก็กลายเป็นว่าเรื่องปัญหาสังคมตามมาแต่อย่างเงี้ยมันต้องมีความรับผิดชอบก็อาจจะคล้ายๆอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะมันอาจจะมีขั้นต่ำของคนที่มีเงินอยู่ในบัญชีว่าสามารถไปเล่นการพนันได้เท่าไหร่
ครับ อืม เข้าไปเล่นได้ อ่าแล้วมีการยืนยันตัวตนชัดเจน
อะไรประมาณนั้น ใช่ใช่ครับแล้วมันจะมีเรื่องการเยียวยาผลกระทบทั้งเชิงบวกและเชิงลบด้วย
คือรายได้จากภาษีของเอ่อสถานบันเทิงเนี่ยก็ต้องมีการแบ่งชัดเจนว่าจะนำไปทำอะไรบ้างไปพัฒนาประเทศไปช่วยเหลือสังคม
อือฮึ ครับ ใช่ ทำอะไร อ่า อ่าฮะ
อะไรประมาณนี้
เหมือนกองสลากเนี่ยย้อนย้อนไปอีกนะครับก็จะเหมือนกองสลาก
อ่าอันนี้เป็นเป็นโมเดลเป็นโมเดลหลักๆครับ
อ่าเป็นโมเดลที่ที่ทำกันอยู่
ครับ
นะครับผมแล้วข้อสุดท้ายครับรายได้ส่วนหนึ่งครับต้องป้องกันและฟื้นฟู โดยรัฐจะแบ่งรายได้จากสถานบันเทิงแบบเนี้ยเข้ากองทุน
ครับ
ในเรื่องของ การป้องกันฟื้นฟูผลกระทบจากการประกอบธุรกิจอย่างนี้ด้วย
ครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้ามีการประกอบธุรกิจอย่างแบบเนี้ย Entertainment Complex เนี่ยมันต้องมีผลกระทบ
อืม ครับ
อยู่แล้ว
อืม
ซึ่งกองทุนเนี่ยรัฐก็จะดึงมาส่วนหนึ่งเผื่อมีปัญหาผลกระทบจากพวกนี้จะได้เอาไปใช้ในการเยียวยา
ครับ
หรือว่าไปดำเนินการเพื่อให้มันเอ่อเบาเบาปัญหาลง
อ่า
อะไรประมาณนั้น
นะครับคืออันเนี้ยคือเป็นผลการศึกษาที่เขาวิเคราะห์ข้อมูลมารอบด้านแล้วก็นำเสนอต่อสภาและก็ผ่านสภาแล้วนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าภายในปีนี้จะมีการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรนะ
อืม ครับ ครับ นะฮะ ยังยัง <laughs> ยังครับ
ต้องมีขั้นตอนตามกฎหมายอีกหลายขั้นตอน
ครับ
อาจจะต้องมีการพิจารณามีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมกันอีกนะครับ
อือฮึ
แต่นี่ก็ถือว่าเป็นบันไดขั้นที่หนึ่ง
ครับ
ที่จะเริ่มเปิดให้มีการ พูดคุยถกประเด็นกันเกี่ยวกับสถานบันเทิงครบวงจรนะครับหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นคาสิโน
อืม ใช่ ครับ อ่า
นะครับ ก็มีต้นแบบในหลายๆประเทศนะครับ
ครับ
ที่ทำแล้วก็ได้ผลดีนะครับ
อ่า
มีการจัดเก็บรายได้นะครับ เข้าแผ่นดินในรูปแบบของภาษีต่างๆ
ครับ
เพิ่มมากขึ้น
อืม
นำเงินตรงนี้จากใต้ดินนำมาไว้บนดินเพื่อนำไปพัฒนาประเทศ
ใช่ครับ ฮะ
รวมถึงเกิดการจ้างงาน เกิดการพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อืม ครับ
หรือว่าสถานบันเทิงเนี่ย อย่างเราเห็นในโอประเทศใหญ่ๆนะ เขาก็จะมีกันนะ
อา
ก็สร้าง
ครับ
รายได้ สร้างเม็ดเงิน กระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆนะครับ
ใช่ ครับ
ก็เรียกว่าเป็นบันไดขั้นที่หนึ่ง
อา
ก็ยังเหลืออีกหลายขั้น
อีกหลายขั้นอีกหลายขั้น
นะครับก็ต้องลุ้นกันไป อันนี้ก็อยากจะมาชวนท่านผู้ชมเหมือนกันนะ
อา
ว่าเออท่านเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรนะ
หรือหรือไม่เห็นอา
แต่ผมดูหลายๆสื่อที่เขาทำโพลแบบประชาชนทางออนไลน์นะ ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เห็นด้วยนะ
อืมๆๆมันมันจริงๆมันมันมีอาชีพใหม่ที่จะเกิดขึ้นอีกหลายรูปแบบมันจะเชื่อมโยงเรื่องการท่องเที่ยวอะไรด้วยส่วนหนึ่ง
อ่า อันนี้ที่ดูตามสื่อที่เขามีการเปิดผลโพลมานะ ครับ ใช่
อืม
บางที่เขาเป็นโรงแรมด้วย เป็นร้านอาหารด้วยอ่า
อา ใช่
แล้วก็เป็นสถานบันเทิง มีการแสดงดนตรีอะไรหลากหลายรูปแบบเลย
อา ครับ
นะครับ ก็ฝากให้คิดกันไว้ เป็นเรื่องของพวกเราคนไทยทุกคน
อะฮะ ใช่
นะครับ
ครับ
ไปดูในเรื่องของนโยบายบัตร สามสิบ บาทนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่นะครับ
อืม
ล่าสุดก็เพิ่มอีก แปด จังหวัด
แหม่
นะครับ ในเฟสที่สอง
อืม ครับ
นะครับ คือเฟสแรกเนี่ยเริ่มมาแล้วสี่จังหวัดนะครับ
ครับ
ก็คือร้อยเอ็ด แพร่ เพชรบุรี และนราธิวาส
อืม
ล่าสุดเพิ่มอีก แปด จังหวัดก็คือ
ครับ
นครราชสีมา เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ สิงห์บุรี หนองบัวลำพู สระแก้ว อำนาจเจริญ และพังงานะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขได้เดินหน้านโยบายของรัฐบาลนายกเศรษฐา
อืม
ยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ช่วยให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการที่สะดวกรวดเร็ว ลดขั้นตอน ลดความแออัด ลดความเหลื่อมล้ำ ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยทางไซเบอร์ และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ และเดี๋ยวระยะ สามก็เป็นอีกพื้นที่หลาย
ครับ
ๆจังหวัดถัดไป
อืม
เขาตั้งเป้าว่าภายในปี
ใช่
หกเจ็ด นี้จะใช้ได้ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศ
อืม
บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่โอ้อันนี้สะดวกนะ
ครับ ใช่
คือก่อนหน้านี้หลายท่านอาจจะเจอปัญหา
อืม
บางทีต้องใช้เอกสารเยอะ
ส่งตัว
ต้องใช้ใบส่งตัวต้องไปนั่งรอตรงนู้นตรงนี้
อา ใช่
แต่ว่าพอปรับระบบให้มันเชื่อมโยงแล้วเนี่ย บัตรประชาชนใบเดียวไปไหน สะดวกสบายเลย สะดวกรวดเร็วคล่องตัวนะครับ
ครับ
ก็ถือเป็นนโยบายเรือธงสำคัญอีกนโยบายหนึ่งของรัฐบาลในการช่วยเหลือด้านการรักษาพยาบาลให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับเขามีทั้ง
อืม ครับ ครับผม
ระบบการนัดหมายออนไลน์ การออกใบรับรองแพทย์ดิจิทัลนะครับ การจัดส่งยาและเวชภัณฑ์โดยมีทีมไรเดอร์ไปส่งให้ถึงบ้าน
อืม ครับ
บางครั้งไม่ต้องรอไง
อืม
ถ้าเราเคยไปโรงพยาบาลรัฐเนี่ยบางทีรักษาอะไรเสร็จครึ่งวันแล้ว
ใช่ รอยา
รอยาอีกชั่วโมงหนึ่ง ตรงนี้บางทีบางลักษณะโรคไม่ต้องรอกลับบ้านเลย เดี๋ยวยาเขาส่งไปที่บ้าน
ใช่ๆ อา
หรือคุณเอาบัตรประชาชนไปรับกับร้านขายยาใกล้บ้านก็ได้
ใช่
นะครับ ก็จะทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับการเรียกว่ายกระดับ
ครับ ครับ อือฮึ
บัตร สามสิบ บาทนะครับ
ครับ
บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ สรุปตอนนี้ก็คือใช้ได้แล้ว สิบสอง จังหวัด
สิบสอง จังหวัดครับ
และจะทยอยไปในจังหวัดต่างๆ ให้ครบทั้งหมดภายในปี สองห้าหกเจ็ด นี้ครับ
อืม ครับ ในเรื่องของการศึกษานะฮะ ประเด็นนี้ในเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการเขาบอกว่าตอนนี้เขาพร้อมนะ
อืม ครับ
ที่จะแจกเลยนะ แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กนะครับ พร้อมกับ Wi-Fi แบบซิมการ์ดอ่ะ
ครบวงจรเลย
ใช่ เอามาให้นักเรียนเนี่ยได้เรียน
ครับ
นะนะครับ มาดูข้อมูลครับ ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็มีการเปิดเผยข้อมูลตรงนี้นะครับว่ามีงบสนับสนุนนโยบายเรียนฟรีได้ทุกที่ทุกเวลา หรือชื่อในภาษาอังกฤษนะครับ Anywhere Anytime โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางครับ มีระบบหรือว่าแพลตฟอร์มในเรื่องของการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
ครับ
มีการจัดหาอุปกรณ์ หนึ่ง นักเรียนนะครับ เอ่อ อุปกรณ์ หนึ่ง นักเรียน หนึ่ง นักเรียน หนึ่ง แท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊ก แล้วก็มีแจกอุปกรณ์เทคโนโลยีประกอบการสอนให้กับครูด้วย ตามที่กระทรวงศึกษาธิการนั้นขอไป
อืม
สองหมื่น ล้านบาท แล้วก็มีระยะเวลาการเช่า ห้า ปีนะครับ เช่าตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แสดงว่าเนี่ยน่าจะได้ในปีการศึกษาหน้า
ครับ
นะ แล้วก็มีค่าการเช่าคลาวด์คอมพิวเตอร์ด้วย
อืม
โอ้โห มามีที่เก็บข้อมูลอีก
โห น่าใช้เลย น่าใช้เลย
<laughs> นะครับ แล้วก็ค่าจัดทำแพลตฟอร์มคอนเทนต์รวมถึงอุปกรณ์แจกให้กับนักเรียนโดยเฟสแรกนะครับ จะแจกให้นักเรียนมัธยม มัธยมปลายในโรงเรียนที่ได้รับคัดเลือกประมาณ หกแสน คน อันนี้ก็ต้องมีการคัดเลือกความเหมาะสมก่อน
โอ้โห ครับ
นะครับผม แล้วก็ทั้งนี้ครับก็จะมีขยายผลเพิ่มเติม ถ้าประเมินแล้วว่าเกิดประโยชน์
อืม
ได้ผลดี
ครับ
นะครับผม แล้วก็จะขยายไปโรงเรียนมัธยมทั้งหมดเลย แล้วตรงนี้ครับก็จะขยายลงไประดับประถมศึกษาด้วย
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนกันคือต้องผ่านการประเมินก่อน
ครับ
ว่ามันโอเคจริง เด็กสามารถเอาไปใช้ประโยชน์
อืม
ได้จริงๆนะครับผม
ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมานะครับทางศึกษาธิการก็มีการพูดคุยกับบริษัทที่ดำเนินการเนี่ยหลายรอบแล้ว หลายแห่งก็ยินดีนะ เพราะรู้สึกว่าเขาได้มาร่วมตรงนี้ก็คือเป็นการช่วยพัฒนาประเทศด้วย
อืม
ยกระดับองค์ความรู้ของนักเรียนนะครับ
ครับ อืม
เขาก็รู้สึกเขาก็คนดีใจอ่ะที่ได้พัฒนาทางด้านการศึกษาของประเทศ
ครับ
นะครับผม แล้วก็ส่วนในเรื่องของการแจกแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยอาจจะต้องเปิดกว้างตามความเหมาะสมของช่วงวัยด้วย โดยชั้นมัธยมอาจจะเหมาะกับโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะแป้นพิมพ์มีการสัมผัส
อืม ครับ
ส่วนเด็กระดับประถมศึกษาอาจจะเป็นแท็บเล็ต แต่ซึ่งตรงนี้มันสะดวกกว่าและมีความคล่องตัวมากกว่า
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกก็คือสัญญาณ Wi-Fi นี่แหละสำคัญ
ครับ
เพราะว่ามีแท็บเล็ตก็จริงหรือมีโน้ตบุ๊กก็จริง แต่ถ้าไม่มีเน็ตบางทีมันเรียนหรือว่าหาความรู้อะไรพวกนี้มันก็ลำบากในยุคปัจจุบัน
คือบางทีถ้าไปใช้ Wi-Fi รวมอ่ะ บางทีมันช้าไง
ใช่ ใช่ถูกต้อง แต่ทีเนี้ยคือเขาก็ต้องดูว่ามันจะมีระบบแบบไหน ซึ่ง
อืม
ให้ให้สามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องเป็นภาระของโรงเรียนด้วย
ก็อาจจะเป็นซิมการ์ดเฉพาะเครื่องเลย เหมือนที่เราใช้ใช้เน็ต
อะไรอย่างนั้น ใช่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 อะไรประมาณนั้น
ส่วนตัวกันอยู่นะครับแล้วก็คือเหมือนเขารวมมันเลย
ครับ
นะครับ ทั้งเครื่องทั้งเน็ต
อือฮึ
แล้วก็ต้องมีการคัดเลือกนักเรียน
ครับ
ที่จะได้รับ แต่ชุดแรกก็คือ หกแสน คน
หกแสนคนก่อน
นะครับ ก็เดี๋ยวเป็นไปตาม
ในระดับมัธยมมัธยมศึกษา
ขั้นตอนนะ โอ้โห
ครับ
สุดยอดนะ เพราะว่าจริงๆ อุปกรณ์ ไอ ที เนี่ยมีความสำคัญมาก
ครับ
ในเรื่องของการเรียนการสอน รวมถึงการประกอบอาชีพอย่างเราๆ
อ่าใช่
นะครับคือมีประโยชน์มากกว่ามีโทษ
ใช่
นะครับ แต่ว่าต้องใช้อย่างระมัดระวังแต่ส่วนใหญ่เด็กสมัยใหม่เขาจะใช้เก่งกว่าเราเยอะนะ
ครับ ใช่
เขาจะใช้ประโยชน์ได้มากกว่าเรา
<laughs> ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ดีในการส่งเสริมการศึกษานะครับ
ฮะ ครับผม
ไปดูในเรื่องของสงกรานต์ปีนี้ โอ้โห เรียกว่าตอนนี้เข้าสู่ประเพณีสงกรานต์แล้วตลอดเดือนเมษายนนี้นะครับ
อ่าอ่าครับ
ปีนี้เราจัดใหญ่จัดเต็ม เรียกว่าเป็นงานระดับโลกตลอดทั้งเดือนนะครับ
ครับ
ซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์ปีนี้เนี่ยทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ ประมาณ สิบ ล้านคน
อืม
สร้างรายได้ให้ประเทศเนี่ยกว่า แปดหมื่น ล้านบาท
ครับ
นะครับ ซึ่งก็เริ่มแล้วตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนยาวไปตลอดทั้งเดือนเมษายน
ครับ
แล้วแต่ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละภูมิภาคนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยก็จัดกันอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าปีนี้รัฐบาลก็
ครับ
จัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมให้ไปจัดให้มันยิ่งใหญ่ให้มันอลังการมากกว่าเดิมเพื่อเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยกันเองเที่ยวในประเทศและนักท่องเที่ยวต่างชาติจากทั่วโลกเดินทางมาเที่ยวสงกรานต์ในประเทศไทยนะครับก็คือ
อืม ครับ ครับ
ต่างชาติเนี่ยเขามีทางเลือกบางคนเขาจะว่างช่วงต้นเดือนอ่าบางคนว่างช่วงกลางเดือนบางคนว่างช่วงปลายเดือนก็เลือกมาได้เลยจะมาช่วงไหนในเดือนเมษายนนี้เจอสงกรานต์ชุดใหญ่ในเมืองไทยแน่นอน
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเป็นที่ถูกอกถูกใจบรรดาชาวต่างชาติคือถ้าพูดถึงประเทศไทยนะฮะ
อืม
ถ้าไปถามชาวต่างชาติทั่วโลกเนี่ยพูดถึงสงกรานต์เนี่ยเรียกว่าน่าจะเป็น หนึ่งในห้า
โอ้
ที่เขาจะนึกถึงการผูกกับประเทศไทย
ใช่ ใช่ จริง ๆ นะผมเคยไปจีนนะเขา
อืม
เขาชอบประเพณีเราถึงขนาดเขาไปจัดเป็นการแสดงเลยนะคุณต้น
ครับ อ๋อเป็นโชว์
แสดงเล่นแสดงเล่น เล่นสงกรานต์
อ่า
มีอย่างงั้นด้วยนะ
คืออาจจะประเทศเขาบางท่านอาจจะไม่สะดวกที่จะมาเมืองไทย
มีอา ใช่ ใช่
ก็จัดเล่นในประเทศเขาเลย
ใช่ เอ่อ โชว์เล่นลอยกระทงโชว์เล่นสงกรานต์เนี่ย
ครับ
ผมเคยไปที่สิบสองปันนาเนี่ย
อ่า
เขาจัดอย่างงี้เลย
ยิ่งใหญ่เลย
ใช่
เนี่ยเห็นไหม
อืม
และปีนี้เราจัดเต็มนะครับเรียกว่ามหาสงกรานต์
ครับ
Festival นะครับเพื่อผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ให้ขจรกระจายมากขึ้นช่วยสร้างงานเพิ่มเงินให้กับพี่น้องคนไทยมากขึ้นนะครับเนี่ยจากการประเมินก็คือ
ครับ อืม ครับ
แปดหมื่น ล้านบาทโดยประมาณเงินก็จะสะพัดทั่วประเทศไทยสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะครับ
อืม ครับผม ประเด็นเรื่องของสงกรานต์ก็ในเดือนเมษานะแต่เราก็ต้องระวังเรื่องฟ้าฝนนิดนึง
ครับ แน่นอนเป็นของคู่กัน
อ่า นะครับ ช่วงนี้นะมันยิ่งร้อนๆเยอะนะฮะ มันอาจจะมีพายุฤดูร้อนมาแต่ถ้ามาช่วงก็อาจจะสนุกนะ
ครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่มันก็สีสันมันจะแตกต่างกัน
<laughs> แต่แต่ อะไรนะ เอออาจ อาจจะขอแบบไม่มีลมอ่ะ
ครับ
เออ มีแต่น้ำฝนอะไรอย่างเงี้ย
มาแต่ฝนครับ
นะครับ เมษายนนี้ครับ กรมอุตุออกมาเตือนนะครับ ว่าไทยจะพบกับอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำ จากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะของพายุฤดูร้อนก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิอาจจะพุ่งไปถึง สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสเลยนะครับ ขณะที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล จะมีอากาศร้อนจัด นะครับ โดยทั่วไปอาจจะมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่นะครับ
อืม ครับ
ลมกันโชกแรงอันนี้น่ากลัว อาจจะมีลูกเห็บด้วยนะ
อืม คือพวกต้นไม้ใหญ่หรือว่าป้ายที่อาจจะไม่ค่อยแข็งแรง
เออ ใช่ เนี่ยต้องระวัง
ต้องหมั่นสังเกตดูดีนะ
ใช่ มีลูกเห็บคุณต้น
ครับ
ลงมาต้องระวัง
หัวแตกเลยละ
ศีรษะระวังหลังคา
บางที่เนี่ยลูกโอ้โหลูกก้อนใหญ่มาก
อ่า ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ มันเป็นช่วงก่อนเข้าสู่สงกรานต์ สงกรานต์เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณสักวันที่เก้า วันที่สิบเนี่ย มันอาจจะมีอากาศในลักษณะแบบนี้
ครับ
นะครับ ในหลายพื้นที่ แล้วก็เด็กผู้สูงอายุ อ่า อันเนี้ย และผู้ที่ไม่แข็งแรงต้องดูแลสุขภาพให้ดี
อืม
ระวังอย่าให้เป็น ฮีทสโตรก
ครับ
อันเนี้ยสำคัญนะครับ
คือจริงๆพวกเราก็ด้วยนะคืออย่างผมเนี่ยปกติตอนเย็นผมจะเดินออกกำลังกาย
อืม ใช่ใช่ ครับ
คือช่วงเนี้ยรู้สึกเหนื่อยง่ายเพราะอากาศร้อนก็ลดลด
อือฮึ
ลดปริมาณการออกกำลังกายลง
อ่า
นะครับ
แล้วต้องดื่มน้ำ
ใช่ใช่นะคือตอนนี้ต้องลดลงนะ
เป็นระยะระยะ
จะไปออกเท่าเดิมไม่ได้นะ
ใช่ใช่
เสี่ยงเสี่ยง
ไม่ได้ไม่ได้ อย่างทุกวันเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมว่าเพิ่งรักษาสุขภาพมาเนาะทุกวันนี้ดื่มน้ำประมาณวันละสามลิตร
ครับ อ่า
อันนี้มันก็จะช่วยเราได้ได้ในระดับหนึ่งในเรื่องของแบบแม้กระทั่ง
ครับ
น้ำน้ำที่มันหล่อเลี้ยงในร่างกายเรา
แต่คุณออฟเนี่ยช่วงนี้ก็ไปเดินเรื่อยๆใช่ไหมอ่าเดี๋ยวดีเลยก็พอประมาณ
อืม โอ้ใช่ใช่ส่วนหนึ่งนะครับ
เอาพอประมาณ
ถูกต้องแล้วก็ในเรื่องของเขาบอกว่า ช่วงนี้ความแห้งแล้งเนี่ยมันจะมีต่อเนื่องไปจนถึงช่วงพฤษภาคม
ครับ
ฝนเนี่ยจะมานะครับทางอุตุคาดการณ์ไว้ว่าน่าจะประมาณกลางๆพฤษภาคม
อืม
อ่าฉะนั้นครับฉะนั้นก็ต้องใช้น้ำอย่างประหยัดด้วยนะครับในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคเล่นสงกรานต์อาจจะ
ครับ
ไม่ต้องใช้น้ำเยอะมากนะครับเอาพอประมาณ
เออ เอาพอพรมพรมพอ
ใช่แล้วก็ในเรื่องของการทำการเกษตรผู้ที่อยู่นอกพื้นที่เขตชลประทานก็ต้องบริหารจัดการในเรื่องของน้ำให้ดี
ครับ
นะครับทางกรมอุตุเป็นห่วงนะครับ
อันนี้สำคัญนะครับ และเมษายนนี้เขาบอกบางที่อาจจะร้อนถึง สี่สิบสี่ องศา
ใช่ นั่นแหละ
นะครับ
ระวัง
ก็เนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี
ครับผม
นะครับ
อ่าวันนี้ครับหมดเวลาครับของคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับพบกับเราสองคนย้อนหลังนะครับได้สามช่องทางเหมือนเดิมครับทาง Facebook YouTube TikTok คนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับวันนี้ผมกับคุณต้นลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ